สวัสดีครับ นี่ก็เดี๋ยวนะ โอเค นี่แท่นกลึงนะคือปกติจะใช้ปากกาจับตรงแท่นปากกามันมืดไง ผมก็เลย เอาแท่นกลึงจับให้ดูแทนนี่เสร็จแล้วครับ เห็นไหมดูแบบนะ ดูนะ ดูแบบนะแบบย้ำสวยตัวนี้จะสวยมากเลยนะพับสวยเลย สวยมาก สวยมาก แบบย้ำ แบบย้ำจะสวยมาก ไม่มีออกครับที่นี่จะไม่มีออกคืน standard หมดครับตรงนี้จะพับมา ก็คือตัวย้ำที่ ในคลิปที่แล้วนะครับที่ดู นะแล้วก็ลูกหมากความเหนียว ความหนืดเนี่ยสองมือนะเนี่ย พอแล้วเนี่ย จบข่าว เนี่ยเอาแค่สองนิ้วนิ้วโป้นิ้วชี้โยกไป จบแล้วจาระบีมันก็จะไปตามร่อง เห็นไหมดูจาระบีเห็นไหม ดูนิ้วโป้นิ้วเดียวเนี่ย โยก ถามว่าจะเอาตึงกว่านี้ได้นะแต่ พวงมาลัยมันจะตึงหน่อย แต่นี้ก็โอเคแล้วนี่ก็ 5-6 ปีสบายๆแล้วนะ ตัวนี้สบายๆ จระบีก็ดูนี่เนี่ย เห็นไหม โอเคนะ ได้ทุกมุม ทุกองศาจะไปได้หมดเลยเหนือใต้ออกตกไปได้คล่องหมด มันอยู่ที่เราการเตรียมบูธกับการเตรียม ผิวของลูกหมาก ถ้าเราทำผิวสวยผิวเรียบ มันก็จะไปได้360เลย เนี่ยแล้วก็สองนิ้วนิ้วโป้เนี่ยกดลงสบายๆแบบเนี้ย โอเคเลยแหละ ยาว โอเคนะครับสวัสดีครับผม